เสาชิงช้าเคยเป็นที่ประกอบพิธีโลชิงช้ามีความหมายและการประกอบพิธีอย่างไรขอเชิญชมค่ะ
เสาชิงช้าหน้าเทวสถานแต่เดิมมา เคยใช้เป็นที่ประกอบพิธีโล้ชิงช้าในพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวาย พิธีปีใหม่ของพราหมณ์ เป็นพิธีรับพระเป็นเจ้าเสด็จลงมาเยี่ยมโลกประจำปีโดยการโล้ชิงช้ามีความหมายว่าพระอิศวรลงมาทดสอบความมั่นคงของโลก เสาชิงช้าจึงเป็นสัญลักษณ์แทนภูเขาสองลูก นาลีวันผู้โล้ชิงช้าแทน พญานาคขนดกายรอบเขาทั้งสอง ส่วนพระยายืนชิงช้าซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ไปประกอบพิธีเปรียบได้กับพระอิศวร นั่งชมพิธีโล้ชิงช้าจนครบ3กระดานหมายความว่าโลกมั่นคงดีแล้ว จะมีการรำเสนงแสดงความรื่นเริง การบูรณะเสาชิงช้าให้เสร็จสมบูรณ์จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลของบ้านเมือง สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน